สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ผลงานของช่างเจี๊ยบวันนี้ก็มีทั้งสักคิ้วแฮร์สโตรกนะคะ ทับลายเก่าที่ลูกค้าเคยทำมานะคะ ซึ่งสีไม่ค่อยติดนะคะ สีกระจายวันนี้ช่างเจี๊ยบก็ได้แก้ไขนะคะ เป็นคิ้วแฮร์สโตรกเป็นลายเส้นแบบ ธรรมชาตินะคะ แล้วก็ดูเหมือนคิ้วฟูๆหนาๆเลย ดูแบบลูกค้าเป็นคนเลือกทรงคิ้วเองนะคะ แล้วก็ส่วนวันนี้ก็มีสักขอบตาด้วยนะคะ ขอบตานี้ก็ลูกค้าก็เคยสักมาแล้วไม่ติดนะคะ จากที่อื่น วันนี้ช่างเจี๊ยบก็แก้ไขให้นะคะ ก็คือมีสักเส้นใหม่นะคะ เป็นไซส์ใหญ่วันนี้ ลงไปแล้วก็มีลบอันเก่านะคะ จะเห็นรอยลบจางๆตรงนี้นะคะ ลบอันเก่าที่ลูกค้าเคยสักเลยมานะคะ สองข้างจะเห็นสวยมากนะคะ เห็นเป็นแบบ เส้นคมมากๆนะคะ ทั้งคิ้วทั้งตาวันนี้ก็ดูแบบว่านวลเนียนมากๆ เข้มมากๆ ลูกค้าเป็นไงบ้างคะชอบไหม
ชอบครับ
ถูกใจนะคะ
ถูกใจครับผม
ทั้งคิ้วและขอบตา
ใช่ครับผม
โอเค แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าค่อยมาคราวหน้าเป็นขอบตาบนเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าจะมีขอบตาบนกับปากที่ลูกค้าอยากทำเพิ่มนะคะเอาไว้เจอกันรอบหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ